สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ Facebook Fanpage นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม อ่า วันนี้พบกับผมร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับ พบกันช่วงเช้าๆนะครับผม ของวันที่ สิบสี่ วันพฤหัสนะครับผม เวลานี้ก็เก้านาฬิกาเก้าโมงเช้านะครับผม วันนี้ครับทางร้านมีสินค้ามานำเสนอครับ อ่า ของสวยงามต้อนรับปีใหม่ครับ ต้อนรับปีใหม่ไทยครับผม วันนี้ครับผมก็มี แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ครับผม ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับผม เครื่องเกียร์ดีเลย ตัวนี้ครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับผมจะตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าสิบ นะครับผม รถไล่เดิมๆครับผม ตัวนี้สีสันเดิมครับ เรามาก็มาทำความสะอาดล้างน้ำออกแล้วครับผม ก็สภาพนางฟ้าเลยทีเดียวครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี ที นะครับผม แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ครับ พวงมาลัย power ขับเครื่องสี่ล้อ four wheel นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับผม รถเราขายตามสภาพนะครับผม เราก็จะมา อ่า ตามสภาพก็คือเราสีสันเดิมๆตามสภาพนะครับผม ส่วนรั่วซึมนะครับผม เราก็จะมาเก็บ ก็จะมีซีลล้อนะครับผม เปลี่ยนซีลล้อให้ใหม่นะครับผม เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับผม หลังคาก็น่าจะเดิมนะครับผม เพราะไม่มีอะไรเลยครับ ทางร้านช่วงนี้ของขาดครับผม ช่วงสงกรานต์ อ่า ตัวนี้เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที รถเครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยตัดท่อนนะครับผม เกียร์นะ เกียร์เดิมนะครับผม เครื่องไม่เคยผ่านะครับผม เนี่ยสีสันเดิมสวยงามครับผม รถเพิ่งมาครับผม เราก็มาล้างทำความสะอาดออก ยางหลังเป็นยางโอโตนิครับ สภาพยางก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าหลังนะครับผม สีสันเดิมๆทั้งคันนะครับผม ท่อนท้ายนะครับผม ท่อนท้ายก็จะมีซีลล้อหลังรั่ว เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนถ่ายซีลล้อให้ใหม่นะครับผม เราก็จะเช็คระบบฟืนไฟให้ใหม่ ก็จะใส่ท่อซิ่งให้ใหม่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับผม ก็เครื่องเกียร์ก็ถือว่าผ่านเลยแล้วครับคันนี้ อึ๊บ อ่า ตัวนี้นะครับใช้งานมา สามพันสามร้อย ชั่วโมง เครื่องสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม รุ่นนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับ ไม่ได้เผาหัวเลย เครื่องนิ่มๆนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราใส่ท่อซิ่งให้ใหม่ รถไล่สภาพเดิมๆครับคันนี้ครับผม สภาพก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้ครับผม แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ เดี๋ยวเราจะ นี่ครับ เราจะทำอะไรให้บ้างก็หนึ่งหนึ่งนะครับผม ก็จะมีเบาะ ไฟท้าย ไฟตา นะครับผม ไฟเลี้ยวนะครับ เช็คระบบฟืนไฟนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม เก็บรั่วซึมนะครับผม ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับผม ตัวนี้ไม่มีระบายนะครับ เนี่ยครับ รถไม่มีระบายนะครับ สภาพก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวครับคันนี้ครับ ราคานะครับผม ขออภัยครับภาพสั่นๆนะครับผม ราคานะครับผมตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทนะครับผมคันนี้อุปกรณ์ก็จะมีชุดดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนหลังให้นะครับผม มีดันดินหน้าแล้วก็เป็นผานพวนตัวนี้จะเป็นผานหกนะครับผมผาน พวนหกใบใบยี่สิบสองนะครับผม นะครับ เราขายในราคาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทนะครับผมจะส่งฟรีนะครับผมจะส่งฟรีสองร้อยกิโลแรกเหมือนเดิมนะครับผม อ่าครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ครับตัวนี้ก็จะเป็นรถรุ่นพิมพ์นิยมนะครับผม อ่าทางร้านเราจะเน้นรถ ตามสภาพนะครับผมรถไล่นะครับผมรถไม่ช้ำมากนะครับผมเราจะเน้นรถ รถเดิมๆมาขายนะครับผมเราจะไม่เน้นสีเท่าไหร่ครับผม ครับ เครื่องเกียร์นี่ก็โอเคผ่านเครื่องเกียร์นี่ก็ตีไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เครื่องผ่านเลยครับตัวนี้ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับ ก็จะมีเช็ค เช็คลูก ไอ้บูชคานหน้าให้ครับผมบูชใบดันนะครับก็จะมีสายๆหน่อยนะครับผม ตัวนี้เราก็ขายในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม รถสวยๆสภาพนี้หายากครับผมจะส่งฟรีสองร้อยกิโลแรกครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามได้เลยครับผมศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กนะครับผม อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ติดโรงน้ำแข็งกิมชุนครับออกจากตัวห้วยเม็กมาประมาณสองกิโลนะครับก็จะมองเห็นติดถนนเลยครับชัดเจนเลยครับผม ครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผมติดต่อสอบถามได้เลยครับผมศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับผม เครื่องเกียร์ดีครับตัวนี้พร้อมใช้ครับผมพร้อมใช้ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ก็ราคานี้สภาพนี้ก็ถือว่าหายากนะครับผมหายากรถรุ่นนี้มันเป็นรุ่นพิมพ์นิยมครับผม พิมพ์นิยม ก็สภาพนี้ค่อนข้างหายากนะครับผมสีสันเดิมๆนะครับผม สีเครื่องเครื่องนิ่มนะครับตัวนี้เครื่องนิ่มมาก ท้องอ่างก็ไม่เคยเปิดนะครับช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างไม่ช้ำนะครับ นะฮะสองดู ช่วงล่างไม่ช้ำรถไม่ค่อยได้ลงน้ำเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะเป็นเน้นไล่นะครับผมตัวนี้เน้นไล่ ช่วงล่างไม่ช้ำ ค่อนท้าย เฟือง พี ที โอ ก็ถือว่าสวยครับผมตัวนี้เจ้าของเดิมแปลงขึ้นมา กันกระแทกหูขาดนะครับผมชุดฝาไฮตัวนี้ก็ยังไม่มีรอยแกะรอยเปิดนะครับผม อ่าตัวนี้รอยเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับผมสีค่อนท้ายก็สีเดิมนะครับผมรถไม่เคยทำสีนะครับวันนี้ รถสีเดิมสีสันสวยงามครับ เราก็ขายในราคาเบาๆครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับจะส่งฟรีสองร้อยกิโลแรกนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามได้เลยครับผมศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับผม ครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เลยครับผมด่วนได้เลยครับผมจองได้เลยครับ ก็ อีกสองวันเราก็เปิดทำการ เดี๋ยวเราเช็คความเรียบร้อยแล้วก็จัดส่งให้ได้เลยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับช่องทางรถไถมือสองร้านไอเทคเตอร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไปเพียงแค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องทางรถไถมือสองร้านไอเทคเตอร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาจากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ